สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรมะโรงนะครับ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ภาพรวมนะฮะถือว่าดวงนี้นะฮะมีจังหวะชีวิตนะฮะที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าจังหวะตอนนี้นะฮะขอให้มีความขยัน มีความตั้งใจลงมือทำนะฮะในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สิ่งที่คุณนะวางไว้นะมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะฮะอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะนะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องการศึกษา ใครที่ต้องการที่จะศึกษาอะไรใหม่ๆนะฮะจะเป็นคอร์สนะฮะระยะสั้นคอร์สระยะยาวนะฮะโดยภาพรวมแล้วถือว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยดวงของคุณเนี่ยฟ้าเปิดนะครับและยังมีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับคนนั้นนะฮะรอบข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นอายุอ่อนกว่าอายุมากกว่าเกื้อกูลด้วยนะฮะขอแค่คุณนั้นน่ะตั้งใจลงมือทำอะไรต่างๆนานาที่อุปสรรคก็จะห่างหายจางหายไปครับคราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับตำแหน่งเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าคุณนั้นนะฮะจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีเขาเรียกว่าเข้ามือคุณไปเสียหมดนะครับหรือว่าคุณนั้นเนี่ย มีความสามารถแบบนั้นอยู่แล้วนึกออกไหมฮะพอคุณมีความสามารถแบบนั้นอยู่แล้วปุ๊บนะฮะมันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายนะเป็นแบบนั้นหรืออีกมุมหนึ่งที่อาจารย์บอกตอนต้นคลิปว่าอะไรครับคุณสามารถนะที่จะพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมโดยการเป็นเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะฮะเข้ามานะเป็นพลังนะเป็นความสามารถให้กับตัวคุณเองเพื่อใช้ในปัจจุบันและมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับอนาคตนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากในช่วงปัจจุบันนี้ครับใครบอกอาจารย์นะทำงานอยู่อยากที่จะไปเรียนเพิ่มเติมเสาร์อาทิตย์อยากที่จะไปเรียนโทเรียนเอกเรียนตรีสักใบหนึ่งอาเชิญตามสะดวกเลยนะเป็นแบบนั้นครับและอีกมุมหนึ่งเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยโดยเฉพาะนะฮะใครที่นะหาโอกาสนะเรื่องของการไปเมืองนอกเมืองนานะครับนะเป็นเรียนรู้วิทยาการใหม่ๆบริษัทส่งไปหรือส่งตัวเองไปเนี่ยตรงจุดนี้เป็นมุมที่ดีอย่างแน่นอนครับผมตามนี้นะครับเรื่องของการเงินนะฮะคึกคักไหมมีเกณฑ์ที่ดีนะแต่ว่าในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ย ตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยมันอยู่ในภพการงานในภาษาหมอดูมันแปลว่าถ้าคุณนั้น มีเงินนอกจากเก็บเงินส่วนหนึ่งแล้วยังเหมาะสมในเรื่องเกี่ยวกับเอาเงินนั้นไปลงทุนเพิ่มเติมเพื่อขยับขยายให้เงินมันงอกเงยนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมจะเป็นการลงทุนเพื่อนะ องค์ความรู้ใส่ตัวเองก็ถือว่าเป็นการลงทุนไปลงทุนในนะพอร์ตต่างๆนะครับนะลงทุนในเรื่องของการประกันชีวิตอ่ะก็ถือว่าเป็นการลงทุนสะสมทรัพย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า กระจายเงินนะไปในตำแหน่งต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะครับเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณนั้นเป็นคนโสดคุณมีสิทธิ์นะฮะที่จะเจอเจอนะฮะ คู่ มาจากเรื่องของการทำงานอาจารย์ผมอยู่บ้านอย่างเดียวเออถ้าคุณอยู่บ้านอย่างเดียวไม่เจอใครเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่สมมุติว่าเออถ้าคุณนั้นยะการยะงานทำมาหากินปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเจอเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะฮะเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะครับหรืออีกในหนึ่งว่าถ้าคุณนั้นมีคู่แล้วนะฮะ มีโอกาสเนี่ยชวนคู่นะฮะมาร่วมงานกันนะก็ดีเหมือนกันในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าใครก็ตามทีที่มีความคิดที่จะนะทำทำงานกับคู่จังหวะตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีครับผมนะตอบโจทย์กับชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวหรืองานอีเวนต์นะฮะนัดหมายอาจารย์พูดได้ที่ไหนครับนี่ครับ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ